สักครู่นะคะ ขอกาแฟพี่แก้วหนึ่งสิ
กาแฟค่ะ แก้วนี้ค่ะ
พอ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 
ขอให้ความรักที่อยู่ตลอดกาล
ทุกคนไปแล้วนะ บ๊ายบาย ฉันก็ไปแล้วนะ แล้วก็อย่าลืมเตือน A หรือ B ด้วยเรื่องส้มตำ
ค่ะพี่ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีจ้าไปแล้วนะ
สองคนอะมานี่สิ วันนี้เธอสองคนนะ ทำได้ดีมาก แต่ขอดูพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง วันนี้กลับไปได้
เจ๊กวางคะวันนี้มนเห็นเจ๊กวางเมื่อยน่ะเดี๋ยวจะไม่ให้นะคะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง บอกให้กลับก็กลับ
ขอเชิญผู้บริจาคท่านต่อไปได้เลยนะครับ ต้องขอขอบคุณสำหรับยอดบริจาคนะครับ เราคนไทยมีน้ำใจให้กันเสมอนะครับ และขอเชิญผู้บริจาคท่านต่อไปนะครับคุณเดชาครับ
กระทิง
อ้าว สวัสดีครับคุณพ่อแม่ สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ตกลงคุณพ่อคุณแม่มาด้วยเหรอครับเนี่ย
แม่เปลี่ยนใจไม่ได้เหรอ
ได้สิครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่มาเนี่ย ผมก็จะได้ไม่ต้องมาครับ
นี่ถ้าหากว่าไม่เรียกไว้ป่านนี้ก็ลงลิฟต์ขับรถกลับไปถึงบ้านแล้วสิเรา
นั่นน่ะสิเห็นไหมคะชอบเก็บเนื้อเก็บตัวอย่างเนี้ยถึงขายไม่ออกสักที
แหมอย่างเงี้ยถูกสเปคเลยค่ะ ไม่ต้องตกใจนะลูก สเปคลูกเขยอ่ะ
นี่พ่อทีนลูกสาวแม่น่ารักมากเลย
นี่ตกลงคุณแม่จัด Midnight Sale ลูกชายหรือไงครับ
<laughs> นี่พวกเธอน่ะกระโตกกระตากจนไก่ตื่นหมดแล้วเห็นไหม
ครับดีครับสวยครับสวยครับสวยครับ แล้วเล่นในแนวไหนครับ
เดี๋ยวโรสขอตัวเข้าไปในงานก่อนนะคะเดี๋ยวออกมาให้สัมภาษณ์อีกทีค่ะ
แล้วเรื่องหัวใจอยากทราบว่าดูใครไว้เป็นพิเศษไหมคะ
โรสยังไม่มีใครแล้วค่ะเดี๋ยวโรสขอตัวเข้าไปข้างในก่อนนะคะ
ตรงนี้เลยค่ะตรงนี้เลยค่ะ
นะครับนี่เลยครับ
ขอตัวนะคะเดี๋ยวออกมาค่ะ
ซ้ายหน่อยนะครับคุณรถครับ
คุณแม่ครับงั้น ผมขอตัวกลับก่อนเลยแล้วกันนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวกลับพร้อมพ่อแม่สิ
ใช่
คือพอดีผมต้องรีบกลับไปล้างฟิล์มครับพ่อเดี๋ยวเขาส่งต้นฉบับไม่ทันนะครับ
แต่คนสำคัญที่แม่อยากให้ลูกเจอนะเขายังไม่มาเลยนี่นา
โอ้โหแต่ผมต้องรีบไปจริงๆครับคุณแม่เอาไว้วันหลังแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
ไปก่อนละ
เดี๋ยวลูกแป๊บเดียวเดี๋ยวมาแล้วนี่ไงลูกนี่ไงนี่ไง
นี่กลับไป
สวัสดีค่ะสวัสดีหนูโรสสวัสดีจ้ะ อาอยากจะแนะนำให้หนูรู้จักกับลูกชายของอาชื่อวาทินจ้ะแต่ทิน
แล้วไปแล้วนู่น
ลูกคนนี้นี่มันน่าตีจริงๆเลย
โน่นเหรอคะคุณวาทิน แต่เขาเดินหนีโรสเนี่ยนะ
คือว่าเขาน่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะโรสแค่พูดเล่นนะคะ
อย่างนั้นเชิญคุณหญิงกับหนูโรสนั่งก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
นางฟ้าประจำวินเรามาแล้วเว้ยรักนะจ๊ะเด็กโง่
พี่ หนูว่าพวกพี่นะกลับไปบอกรักพ่อรักแม่พี่ดีกว่า
โดนอีกแล้ว
ขอโทษนะคะที่มาสาย สวัสดีเอบีสวัสดีพี่สา
สวัสดีจ้า
เจ๊กวางไม่อยู่หรอ
ไม่อยู่เจ๊กวางไปแบงค์เดี๋ยวกลับ
โชคดีเลยจะซื้อส้มตำมาฝากทุกคนด้วยแหละ เร็วๆเร็วไปกินกัน โอ๊ยขาปูดินฟันอ่ะ
ยายมอนเหม็นมากๆเลยพระเจ้า
เดี๋ยวฉันไปตามเจลิสามาก่อน อ้าว ลิสาเจอพอดีเลยเขากำลังกินเดี๋ยวฉันไปเอาน้ำมาก่อนนะ
มาพอดีเลย ลิสาเร็ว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 
โอ้ย นี่กินกันเลยเหลือให้บ้างนะ
เธออุ้ยไม่ต้องห่วงเลยนี่ดูสิเหลือตั้งถุงหนึ่งอ่ะกินให้หมดก่อนเถอะอีก2 จานเนี่ย
ทำอะไรกันจ๊ะ
จะไปเฝ้าร้านแล้วลูกค้ายังไม่มาเลยครับ
อะไรเนี่ยกลิ่นกระเทียมหึงเลย เฮ้ย นี่แม่เอ เจ๊กวางเขาไม่ได้บอกเหรอว่าวันนี้ต้องไปหาหมอกับพี่อะ
บอกแล้วครับแต่ยายมนนี่เลยครับยายมนนี่เลยบอกว่าส้มตำร้านนี้อร่อยเลยชวนมากินครับ
ไม่ต้องแก้ตัวยังไงก็ช่วยไม่ได้แล้วโอ้ยตายแล้วทำยังไงดีเลยเนี่ย เอาอย่างนี้แม่บีเธอไปกับพี่นะไปสปาด้วยกัน
ได้ค่ะ
กินเหมือนกันเหรอเนี่ยตายแล้วกลิ่นขนาดนี้ขนาดพี่ยังทนไม่ได้แล้วหม่อมจมูกไวอย่างกับจมูกมดอย่างเงี้ยจะทนได้ยังไง
เดี๋ยวหนูแปรงฟันกลัวน้ำยาบ้วนปากก็หายค่ะ
กลิ่นขนาดเนี้ยกลัวได้น้ำยาล้างห้องน้ำยังไม่หายเลยจะบอกให้โหยอะไรกันเนี่ยย้ำแล้วย้ำอีกทำไมถึงได้เป็นอย่างนี้นะจะทำยังไงอะเนี่ย จำไว้นะไอริสาว่าลูกค้าท่านนี้เป็นคนที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นเธอจะต้องระมัดระวังตัวไม่ทำอะไรท่านโกรธหรือขัดใจเป็นอันขาดเข้าใจไหม เธอจะต้องสงบเสงี่ยมเจียมตัวไว้ให้มากห้ามทำตัวเร่อร่าเด็ดขาด ฉันทำอะไรเธอทำตามฉันสั่งเธอทำอย่าทำนอกคำสั่งนะแล้วก็ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ถามฉัน เข้าใจไหม ไป หม่อมขาปุ้ยค่ะ สวัสดีค่ะหม่อมขา สวัสดีสิสวัสดี
สวัสดีค่ะ
มานี่ สบายดีนะคะ ลิสา อุปกรณ์ พักมือ ประทานโทษนะคะหม่อมขา ประทานโทษอีกครั้งค่ะ เด็กใหม่เหรอปุ้ย ค่ะ เห็นใคร เร็วเร็วเร็ว ค่ะ ทำทรงเก่านะคะหม่อมขา
ปุ้ยไม่อยู่เหรอ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
พี่ปุ้ยไม่อยู่ค่ะไปข้างนอกเดี๋ยวกวางตัดให้นะคะ
ได้ค่ะ
เอจ๋าพาพี่เอาไปสระผมค่ะ เป็นห่วงพี่ปุ้ยจังเลย จะไปช่วยก็ไม่ได้ ถ้ายายเด็กใหม่นั้นทำพลาดอีกแล้วก็
เจ๊กวางเจ๊กวางเราก็แค่โดนลูกค้าด่าไม่ใช่หรอ
แค่นั้นที่ไหนเล่าบังเอิญท่านน่ะเป็นครูพี่ปุ้ยแล้วก็เป็นคนที่พี่ปุ้ยยืมเงินมาทำร้านนี้
อ้าวเหรอ
ริสา ริสาพ่อคุณหนูแล้ว